สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องมีนตราพากินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดผัดพริกแกงไก่เนาะจ้าเนาะ ผัดพริกแกงไก่ สูตรของเฮาเองเนาะจ้าเนาะ <laughs> คือเก่าละจ้า เฮ็ดยามมื้อแลง เฮ็ดน้อยๆ คือเก่าจ้า บ่ได้เฮ็ดหลาย มาเบิ่งส่วนประกอบหรือว่าอุปกรณ์การแสดงของเพิ่นเนาะจ้า ว่ามีอิหยังแหน่ อันนี้ก็สิเป็นใบมะกรูดหั่นฝอยเนาะจ้า แล้วก็มีโหระพา มีพริกแดงหั่นเฉียงๆ จ้า แล้วก็บักเขือ เนื้อไก่จ้า เครื่องปรุงก็สิมีกะทิหยอดจักหน่อยเด้อจ้า บ่ต้องใส่หลายปานใด เพื่อให้มันรสชาติมันกลมกล่อมขึ้น แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส กะปิจักหน่อยจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือพริกแกงเนาะจ้าเนาะ พริกแกงเผ็ดจ้า แล้วก็น้ำปลาจ้า ลืมเอาน้ำปลาออกมาวางจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดค่ะ จ้า เอาน้ำมันใส่กระทะเด้อจ้า แล้วก็เอาพริกแกงลงผัดเลยจ้ะ พริกแกงแล้วเฮาสิใส่หน่อยใส่หลายเด้อจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลายคือเก่า มักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆ จ้ะ แต่มีมักเผ็ดเด้อจ้า เลยก็เลยสิใส่หลาย ผัดพริกแกงให้หอมเลยเด้อค่ะ ผัดพริกแกงให้แบบว่าให้เฮาว่ามันหอมแล้ว ให้มันสุก แล้วเราจะเอาไก่ลงจ้ะ เอามือจับเอาเด้อพี่น้อง มันจะสั่นๆ เลย มือใหม่เด้อจ้า เฮาก็เฮ็ดช่อง บ่ทันได้ไปหาซื้ออุปกรณ์อยู่จ้ะ พริกแกงหอมแล้ว เอาไก่ลงใส่เลยจ้ะ สีแล้วเด้อจ้าเด้อ ครัวบ้านๆ ผัดจนไก่สุกแล้วจ้ะ มาปรุงเครื่อง โอ้ย กลิ่นคือมาหอมคักแท้เนาะ หอมจนจามบัดนี้ เอ้า เดี๋ยวหาแนวตั้งกล้องดีๆกันด้วยจ้ะ ค่ะ หลังจากเราผัดไก่เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ ไก่เราก็เริ่มสุกแล้ว บัดนี้ก็สิใส่กะทิลงไปเนาะจ้ะเนาะ กะทิ บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ ใส่พอมันมีรสชาติหอมๆจักหน่อย ใส่กะทิลงไปแล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยเลยจ้ะ ผงนัวจักหน่อยจ้า น้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้า กะปิ มีนเป็นคนเฮ็ดแนวกินขาดน้ำตาลบ่ได้เด้อจ้ะ มันบ่ได้ใส่น้อยก็ได้ใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าคันเวลาผัดหรือว่าเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอิหยัง คันบ่ได้ใส่น้ำตาล ปรากฏว่าคือจั่งมันสิบ่แซ่บหั้นแหมจ้ะ <laughs> น้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไป คันมันทรงแห้งๆแหน่ค่ะ หยอดน้ำเปล่าแหน่จักหน่อยก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ก็สิหยอดน้ำเปล่าลงไปจักหน่อย ผัดให้เครื่องมันเข้ากันอีกจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ จั่งใส่อุปกรณ์การแสดงซึ่งเป็นผักมาลงไป นี่เด้อจ้ะ สาผัดไปอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะมันสิสุกแล้ว แล้วก็ใส่อุปกรณ์ลงไปเลยจ้ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแดงหั่นจ้ะ บักเขือค่ะ เดี๋ยวใบโหระพาเราจั่งไว้ใส่ทีหลัง เพราะเราสิปรุงเลยจ้ะ ก็สิได้เติมน้ำอีกจักหน่อยอยู่ดอกจ้า เพราะมันสิแห้งโพด แต่เดี๋ยวผัดให้เครื่องมันอันนี้ก่อนจ้า คันเราเติมน้ำตอนนี้ ผักมันสิเหม็นเขียวจ้า เอาลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยู่หออยู่ห้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้า บ่มีอิหยังหลาย สีก็สิเป็นตาเผ็ดอยู่ดอกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำจักหน่อยก่อนจ้า เฮ็ดแนวกินกินช่วงกักโตเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นกักโตบ่ได้ล็อกดาวน์จ้าช่วงนี้ ก็มีเวลาว่างหลายก็สิได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเกือบซุมื้ออยู่ดอกจ้า ฝากกดติดตามค่ะ เสร็จแล้วเด้อจ้า พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าตอนนี้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นิสาหน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ